สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายนะครับที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของบ่าวโรจน์ธรรมชาติ พบกับช่วงเกษตรกับเสียงเพลงนะครับเมื่อนี้บ่าวโรจน์บ่ได้พาไปหาปลาได้ครับเมื่อนี้พาพี่น้องไปเบิ่งสวนหลังบ้านครับ เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยได้เฮ็ดคลิปที่นำคุณลอกนะครับอีลอกน่ะมาปลูกอยู่บ้าน เพราะว่ามันเมื่อยแฮงครับไปหานะครับ คือขึ้นป่าขึ้นเขาเนี่ยมันเมื่อยเนาะครับเนาะก็เลยคิดขึ้นได้ว่าอ่าเอามาขยายพันธุ์ปลูกอยู่หลังบ้านดีกว่ามีพื้นที่อยู่บ่หลายครับอยู่หลังบ้านเพราะว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงอย่างหลายแล้ววันนี้ก็เลยแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณจากเอ่อบ่กี่ตารางเมตรหรอกครับไว้ปลูกอีลอกแล้วก็ปลูกหน่อไม้นะครับ เพราะว่าคันขึ้นไปหาเทิงภูมันก็มีแต่บรรยากาศบางบรรยากาศก็อยากเห็นป่าเห็นเขาก็ไปไปคือเก่าครับแต่วันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งสวนหลังบ้านกันครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่ไปเบิ่งสวนหลังบ้านก็ฝากติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโรจน์หน่อยนะครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งสวนหลังบ้านว่าอีลอกที่นำมาปลูกด้วยวิธีการขยายพันธุ์เดี๋ยวรายละเอียดการขยายพันธุ์อยู่ใต้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเด้อเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับไปนำกันพี่น้องครับ ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้พาพี่น้องมาหลังบ้านครับสวนหลังบ้านสวนมีพื้นที่บ่หลายครับ เอาไว้ปลูกของที่ต้องไปหายากๆนะครับบ่ว่าสิเป็นนี่แหละที่เห็นอยู่ขนาดนี้ก็คืออีงอมนะครับอีงอมอีลอกนะครับ เป็นพืชที่อยู่ในป่าชื้นนะครับ หายากจากนิดนึงแล้วก็อยู่ไกลบ้านคนนะครับฉะนั้นบ่าวโรจน์ก็เลยทำทำคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เอาน้ำมาปลูก วิธีการปลูกก็คือน้ำเงาน้ำเม็ดนะครับมามาปลูกมาหว่านแล้วก็มาขยายพันธุ์อยู่ในบ้านจำนวนต้นก็หลายอยู่ครับนี่กำลังแทงนอขึ้นมาก็มีนะครับนะครับ อันนี้ลังเทื่อคนท้องถิ่นก็สิเอิ้นอีงอมนะครับ เพราะว่ามันมีต้นเล็กต้นน้อยก็นะครับ ถ้าเป็นอีลอกแท้ๆน่ะสิมีต้นใหญ่ใหญ่กว่าอ่าอีงอมนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่ก็เอิ้นคือกันนั่นแหละครับ เพราะว่าเป็นพืชตระกูลเดียวกันครับ ลักษณะคือกันเบิดทุกอย่าง เพียงแต่ว่ามีขนาดเล็กกว่าบางบางต้นนะครับ อีงอมนะครับ บ้านบ่าวโรจน์เอิ้นอีงอมครับ ถ้าลักษณะเนี่ยต้นขนาดใดจังสิกินได้ก็ประมาณซ้ำนิ้วชี้นิ้วก้อยอะไรประมาณนี้แหละครับ ประมาณจากสิบต้นก็พอแกงแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังนำมาขยายพันธุ์นี่โอ้หลายต้นอยู่ครับ หลายกินบ่เบิดบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ บางคนก็เพื่อนๆบ้านก็มาขอก็มีนะครับเนี่ยกำลังแทงนอครับบ่าวโรจน์ใช้วิธีการถ้านาแล้งนี่สิหดน้ำเลยครับรดน้ำพอถึงน้ำชุ่มชื้นขึ้นมามันก็แทงนอขึ้นมาให้ได้กิน อันนี้คืออ่าเพื่อเป็นการลด แรงงานนะครับที่เดินทางไปหาในป่าไก่ครับ อันนี้ก็ สามารถเอามาปลูกในบ้านได้นะครับเนาะโดยการวิธีขยายพันธุ์ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือน้ำเงามาปลูกแล้วก็ วิธีการใส่เมล็ดของมันนะครับของอีหลอกอีงอมนะครับเนี่ยครับกำลังแทงนอนอ่อนขึ้นนะเป็นทองอ่อนซ้อนเลยนะครับ แกงกระแซบอยู่ครับผู้มักนะครับ บ่าวโรจน์มักกินแกง อีหลอกอีงอมก็นำมาปลูกสิแหละครับ แต่เมื่อใดอยากได้บรรยากาศ ป่าเขาก็ จังว่ากันนะครับจังไปหาเก็บบรรยากาศเนี่ยต้นขนาดนี้นะครับกำลังพอแกงนะครับเนาะอ่อนๆดีครับเนี่ย เนี่ยครับ แล้วก็มาตัดไปแกงนะครับต้นขนาดนี้แล้วนะครับ โอ้หลายอยู่ครับขึ้นหลายอยู่ช่วงนี้นะครับฝนมาน้ำแน่แล้วก็บ่าวโรจน์ให้น้ำน้ำนะครับ เนี่ยกำลังแตกขึ้นก็มีครับ เพื่อนบ้านอยากกินก็มาขอได้ครับบ่าวโรจน์ก็บ่มีปัญหาเพราะว่ามันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเม็ดเงามันก็แตกขยายไปเรื่อยๆนะครับ บ่ได้ห่วงครับ เอ้ามีอีกอย่างหนึ่งที่ปลูกคือกันก็คือ อ่าได้สองปีกว่าแล้วนะครับนำมาปลูกอยู่ในบ้านนั่นก็คือ อ่าหน่อไม้นะครับหน่อไม้เลี้ยงเดี๋ยวพ่อโรจน์พาไปเบิ่งหน่อไม้เลี้ยงนะครับ หน่อไม้เลี้ยงนี่ก็ปลูกไว้สองกอแต่ว่า อ่าปลูกไว้เพื่อกินนะครับอีหลอกอีงอมหน่อไม้เนี่ยที่ปลูกอยู่หลังบ้านนี่ปลูกไว้เพื่อรับประทานเท่านั้นนะครับไม่ได้ไว้จำหน่ายนะครับ การปลูกก็บ่เน้นจำนวนต้นหลายนะครับเนี่ยจังกอนึงเนี่ยสามารถกินได้ตลอดเลยครับหน่อไม้เลี้ยงเห็นไหมครับสองหน่อสันซากรากอยู่นั่นก็สามารถเอามากินได้ บ่าวโรจน์ขุดไปกินได้สองหน่อแล้วครับแกงเมื่อวานนี่นะครับสดฮ้อนๆเบ้ยสุดยอดอีหลีครับ อันนี้ก็มีอยู่สองหน่อนี่กินก็ได้ครับเนี่ยแต่ว่าว่าสิปล่อยให้มันขึ้นลำก่อน อ่าสองหน่อนี่ขึ้นลำแล้วก็พอแล้วครับบ่ให้มันขึ้นอีกแล้วก็สิตัดนะครับถ้าเกินลำเดี๋ยวมันจะรกครับมันจะบ่สามารถกินหน่อได้อีก แล้วก็มาแต่งกิ่งแต่งอย่างกันนะครับ ให้มันได้ อ่าแตกหน่อขึ้นดีๆถ้าเราบ่แต่งบ่อย่างมาเลยนี่มันก็บ่ขึ้นหน่อครับถ้ามันแน่นหลายมันก็บ่ขึ้นหน่อดีนะครับ อันนี้ก็หดน้ำน้ำช่วงหน้าแล้งก็สิรดน้ำครับได้กินตลอดปีครับ สองกอได้ครับที่ปลูกไว้อยู่หลังบ้านนะครับ แต่ละกอก็ แทงหน่อให้ดีเพราะว่ารดน้ำประจำนะครับ รดน้ำประจำ บ่ให้ขาดไอ้ต้นนี้ยังบ่ทันได้แต่งกิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็สิแต่งกิ่งให้เขาได้ อ่ามีโอกาสได้แทงหน่อขึ้นมาหลายๆนะครับเนาะล้ำหลายบ่าวโรจน์ก็สิตัดเลยเด้ครับถ้าล้ำมันแน่นหลายบ่าวโรจน์ก็สิตัดแต่งเลยอันนี้ช่วงนี้กำลังต้องตัดต้องแต่งครับเพราะว่าล้ำมันขึ้นหลายโพดนะครับเนี่ยจังหน่อนี่ขึ้นไปบ่าวโรจน์ก็สิตัดทิ่มนะครับ กินบ่ทันครับ อ่าด้วยที่ว่า อาหารพื้นบ้านเนี่ยบ่าวโรจน์เป็นคนมักแล้วก็ครอบครัวก็มักเพื่อนบ้านข้างๆกันก็มักก็เลยนำมาปลูกเลยดีกว่าครับเพื่อว่าบ่ต้องไปขอไปหายากไกลบ้านนะครับ อ่ะจังใดก็แล้วแต่นะครับนำเรื่องราวที่เป็นส่วนหลังบ้านนะครับมีหลากหลายนะครับที่บ่าวโรจน์ปลูกเมื่อนี้นำเรื่องราวของหน่อไม้กับอีหลอกอีงอมมาฝากพี่น้องนะครับ ฝากช่องน้อยๆนะครับ บ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรแบบพอเพียงมาฝากพี่น้องนะครับ จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวโรจน์นะครับเด้อพี่น้องป้องปายครับ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีนะครับเมื่อนี้ก่อนจบคลิปก็ขออำนวยพรให้มีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ